สวัสดีนะครับ ตอนนี้เราอยู่ใน map Blox Fruits นะครับตอนนี้ นั่นก่อนนี้นะครับ เราจะมาฟาร์ม mastery กัน ตอนนี้เราต้องไป อันนี้นะครับตีแฟรงกี้ ถ้าถามว่าทำไมเสียงผมอ่อน อ่อนขนาดนี้แปลคือประมาณผมไม่ค่อยสบายนะครับ คือใครได้เห็นคลิปนี้สงสารผมกดไลค์ให้หน่อยนะครับ แค่ไลค์เดียวพอ ครับ กดไลค์หน่อยนะครับขอร้อง กดให้กดไลค์สบายให้หน่อยนะครับ อ้าวไฟเกมไม่เกิด ตายตายตาย เราต้องไปหาตีบอส แล้วกันงั้นเดี๋ยวเจอกันที่ เกาะมนุษย์เงือกนะครับ ตอนนี้ก็เดินมาถึงแล้วนะครับ ที่เกาะมนุษย์เงือกนะครับ เดี๋ยวเราจะลงไป ไปตีเจ้านี่กันนะครับ พระเจ้าไกล เฮ้ยไอ้ใครอ่ะ เออรู้สึกไม่ ไม่รู้สึกไม่ถึงความปลอดภัยเลยสักนิด เอ้ยมาสู้กัน ไหนอ่ะ รับเควสแป๊บ เฮ้ยเฮ้ย กันไว้ก่อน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  หลบก่อนหลบก่อนหลบก่อน
แม่อย่าเพิ่งปิดนะ เราต้องขึ้นบ้านจ้ะ แม่อย่าเพิ่งปิดนะ ฉันบอกไม่เอาลูกโป่งอ่ะไม่ปิดทำไม ปิดทำไมแม่
มาสู้กันเย้
อย่าไม่ให้ดิ
เอ้ยหลบไปที่ต้นหลบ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 
อย่าไม่ให้สับแม่
เวฟ
จะไม่
มาสู้กัน อ่ะ
อย่าไม่ให้สับแม่เลย
ตายแล้วเออดีแล้วนี่
อย่าไม่ให้สับแม่เลย
จะตายแล้วอ่า
อย่าไม่ให้
เอฟ เอฟมันหาไม่เจอหรอกอ่า เฮ้ยเปี้ยอ่าเราตายแล้ว ไม่เป็นไร ไป ไปอีกรอบมาเด้
เดี๋ยวให้ จะตีจะตีมากเลย
มาสู้กันคิดเหรอว่าฉันจะยอมแพ้ เฮ้ย
พอแล้ว
มาดิมาสู้กันอย่า
น่ามึงจะเล่น
เฮ้ยพวกอ่อนอ่อนหัด
ขอตัวนี้ได้ไหม
อยากเล่น
เอ้ยจริงก็มาสู้ตัวต่อตัวสิ
ครับ
มาสู้ตัวต่อตัวสู้ตัวต่อตัว
แหละ
มาดิ เฮ้ยแกจะตายแล้วหนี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 
พอแล้วที ได้สามนาที
มานี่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 เอ้ย อยู่ไหนอ้าวนี่ไง เฮ้ย มาสู้กัน หลบแล้วนี่ก่อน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  สเปซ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 อยู่ไหน เฮ้ย ตา ตาตา ตา โอ้ยจะตายแล้ว ชอบหนีตลอดเลยขี้โกงนี่หว่า นี่ขี้ชอบขี้โกงใช้แต่ skill แล้วก็หลบอย่างเดียว ชัดเจน ใช้แต่ skill ใช้แต่ skill แล้วทีนี้ยิงไกลด้วย มาดิ มาดิบินไปไหน มาดิ ไปไหนพวกจุก ง่ายพวกใช้แต่ skill ไปเดี๋ยวที่เจอที่กันต่อ อัดกระเด็นเลย มาสู้กัน
เอาได้ละสิจะพาน้องไปก๋วยเตี๋ยวแล้วน้องจะหลับ
เฮ้ยเปี้ยง มาสู้กัน
เสร็จแล้วสิ